เออ สวัสดีครับ เอ้ยเจาะเจาะเจาะ ลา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  สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับรอๆกันเร็ว เป๋าเป๋า อะไร ให้มามีมา ขอครับ เอานี่นี่อยู่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ผมชื่อ
ป๊าป๊า
เป๋าเป๋าเหรอ แล้วเป๋าเป๋าเรียกหมามีให้ฟังหน่อยสิครับหมามีก่อนเร็วหมามี หมามี หมามี ไหนเรียกหมามีก่อนเร็วหมามี
มามี
เอาหมามีแล้ว daddy อะ daddy daddy daddy
เจเจ
daddy แล้วเจเจอะ เจเจก่อนเร็วเรียกเจเจก่อนเร็วเจเจ
เจเจ
เจเจ เออแล้วอาม่าอาม่า อาม่า อาม่าก่อนเร็วอาม่า เรียกอาม่าก่อนเรียกอาม่าอาม่า ครับเรียกอาม่าก่อนเร็วอาม่า อาม่า อุ๊ย เรียกอาม่าก่อนเร็วอาม่าอาม่า
มา
อาม่าแล้วยายยายอะยายยาย
ยายยาย
ยายยาย อย่าเล่นดิลูกอย่าพึ่งเดี๋ยวมามีทำให้ เออแล้วกงกงอ่ะกงกง กงกง กงกง กงก่อนเร็วกงกง กงกง นี่ไหนกงกงเรียกกงกงก่อนเร็วกงกง เรียกกงกงเร็ว เป๋าเป๋ากลัวเปล่า
กลัว
กลัวเหรอ กลัวอะไรอ่ะลูก กลัวแล้วเอาไหม กลัวแล้วเอาไหมครับ เอาไหม เอาเปล่า
เอา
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 เอาเหรอ เอาอะไรครับ เอาอะไร เอาเหรอ ปลุกเจเจเหรอ ปลุกเจเจไหม เอาป่ะ
เอา
เอาเหรอ เอา bye bye มามีก่อนเร็ว bye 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 ก่อนเร็ว bye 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 กล้องก่อนเร็ว bye bye เร็ว
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วยจุ๊บ bye มีหมาด้วย ไปซะแล้ว